สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล ซึ่งเราจะนำเสนอนิยายรักดีๆ และสนุกสนานมาให้รับฟังกันทุกวันนะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องสถานีนี้ที่รัก ซึ่งอ่านให้ฟังกันมาจนถึงบทที่สิบแล้วนะคะ เรื่องราวของศาสตราจารย์กฤษและขวัญบงกชจะเป็นอย่างไรต่อไป ไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยค่ะ
สถานีนี้ที่รัก โดย ทิพย์ทิวา บทที่สิบ มุ่งสู่เป้าหมาย ขอบคุณครับ ศาสตราจารย์กฤษที่ให้เกียรติกับบริษัทของเรา แต่โครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่มากจริงๆ ผมคงต้องศึกษารายละเอียดและเชิญคณะกรรมการของบริษัทเข้าประชุมร่วมกันก่อนตัดสินใจ ถ้าได้คำตอบยังไงจะติดต่อกลับไปนะครับ คำตอบของประธานบริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ ทำให้ชายหนุ่มได้แต่พยักหน้ารับ แล้วเอ่ยถาม ครับ ไม่ทราบว่าผมจะได้รับคำตอบเร็วที่สุดวันไหนครับ เขาไม่ได้กลัวการปฏิเสธ เพราะชินชากับมันเสียแล้ว จากการโดนคำปฏิเสธของมารดาตัวเองมาหลายครั้ง แล้วจะหวังอะไรกับบุคคลอื่น สิ่งที่เขาต้องการก็คือไม่ต้องรอคอยผลนานนัก ผมจะเร่งให้คำตอบคุณโดยเร็ว คาดว่าไม่เกินสัปดาห์หน้า ชายวัยกลางคนผมสีดอกเลากล่าว แล้วยิ้มให้ด้วยรอยยิ้มแห่งความเป็นมิตรไมตรี ศาสตราจารย์หนุ่มเอ่ยลา แล้วเดินออกจากสถานที่แห่งนั้น ด้วยท่าทีไม่ค่อยสดชื่นนัก เพราะแม้จะไม่ปฏิเสธโดยตรง แต่ดูจากท่าทางของผู้บริหารแล้ว ความหวังมีน้อยเต็มที แต่เขาก็ยังหวัง ชายหนุ่มก้าวเท้าขึ้นรถที่นายเอกขับมาจอดเทียบที่หน้าบริษัท เขาทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ ก่อนจะหยิบรายชื่อของบริษัทที่มีผลประกอบการสูง ซึ่งได้มาจากหน่วยงานแห่งหนึ่งของรัฐที่แฟกซ์รายชื่อนี้มาให้ เขาเลือกดูรายชื่อที่น่าสนใจหลายราย เพื่อสำรองไว้ หากว่าได้รับการปฏิเสธจากนักลงทุน รายที่เขาเพิ่งจะเดินจากมาอย่างแน่ชัดอีกที หลายวันมานี้ เขามักใช้เวลาช่วงบ่ายเดินทางออกไปหานักลงทุนเนื่องจากการมีคนที่มีแนวคิดแบบเดียวกันกับเขาเข้ามาร่วมงาน ทำให้ความหวังที่จะได้ทำตามความฝันของชายหนุ่มพุ่งทะยานขึ้นอีกครั้ง เมื่อภาพครูประชาบาลที่ทำงานอยู่ในห้องของเขามาหลายวันจนชินตา ผุดขึ้นในความคิด ใบหน้าเคร่งขรึมของศาสตราจารย์หนุ่ม ก็มีรอยอ่อนโยนลง ไปไหนต่อครับ ด็อกเตอร์ นายเอกถามมา อ้อ กลับมหาลัย เขาตอบพลางขีดเครื่องหมายหน้ารายชื่อบริษัทที่ตัวเองสนใจแล้วดูรายชื่ออื่นต่อไป บางคราวก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาเพื่อเข้าไปดูเว็บไซต์และข้อมูลของบริษัทเหล่านั้นประกอบการตัดสินใจ เขานั่งทำงานตลอดเวลาที่อยู่ในรถจนกระทั่งถึงมหาวิทยาลัย ชายหนุ่มลงจากรถก็เดินดุ่มไปยังห้องทำงานของตนทันที เขาไม่ได้หยุดที่โต๊ะทำงาน แต่เดินตรงไปยังห้องลับทันทีที่ประตูเปิดออก เขาก็ต้องผงะกับคำทักทาย สวัสดีค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์กฤษวันนี้คุณดูอ่อนเพลีย ดิฉันคิดว่าคุณควรจะรับน้ำหวานสักแก้ว ชายหนุ่มก้าวมายืนอึ้งอยู่หน้าประตู มองหญิงสาวคนเดียวในห้องที่ยังก้มหน้าอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ ส่วนหุ่นยนต์วิไลกล่าวจบก็เดินไปยังตู้เย็นหยิบน้ำหวานในเหยือกมาเทใส่แก้ว แล้วถือถาดที่วางน้ำหวานเลื่อนตัวมาหาเขา ชายหนุ่มมองน้ำหวานสีแดงในแก้ว เขาไม่ปฏิเสธเลยว่าเขารู้สึกอ่อนเพลียและกำลังอยากดื่มน้ำหวานเย็นฉ่ำอยู่พอดี ชายหนุ่มหยิบขึ้นมาดื่ม ก่อนจะกล่าว ขอบใจมากวิไล วันนี้เธอเก่งมาก ด้วยความยินดี เธอเก่งมาก คือคำชม คุณก็เป็นผู้ชายที่ดูดีมากที่สุดในสามโลก เชื่อฉันเถอะ จบการทำงานของวิไล หุ่นยนต์สาวเลื่อนตัวไปยืนอยู่ประจำที่เดิม คุณทำอะไรกับหุ่นยนต์ของผม เสียงถามดังขึ้นไม่เบานัก หลังจากสิ้นเสียงของวิไล ตัวต้นเหตุสะดุ้งเฮือกก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วหันหน้ามาถาม คุณไม่ชอบหรือคะ ที่ดิฉันให้วิไลอ่านค่าจากใบหน้าและลักษณะการเดินยืนนั่งของคน เพื่อตรวจสอบอารมณ์ความรู้สึกของผู้คน และเสนอบริการที่ต้องการอย่างเหมาะสม หญิงสาวหันมาถามหน้าเจือน ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ผมหมายถึงคำนำหน้าชื่อยาวเหยียดนั่น แล้วก็คำชมของวิไล ซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เคยใส่ไว้ เขาว่า อ้อ ก็ดิฉันให้วิไลเรียกตามคำย่อชื่อหน้าของคุณไงคะ จะได้ถูกต้อง ดิฉันคิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้แก้ไขหลังจากได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ จึงยังใช้แต่คำว่าด็อกเตอร์ ใช่ คุณรู้ใจผมจริงๆ ผมกำลังจะแก้ไขมัน แต่ยังไม่มีเวลาแก้ แต่ที่ผมจะแก้ก็คือให้เขาเรียกชื่อผมอย่างเดียว ไม่ต้องมีคำนำหน้าชื่อใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ค่อยชอบให้ใครเรียกคำนำหน้าอะไรนั่นให้วุ่นวาย เพราะผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น โปรแกรมเมอร์คนเก่าเขาใส่ไว้ ช่วงก่อนหน้านี้ผมกำลังยุ่งๆ เลยไม่ได้สนใจมัน แล้วคำชมอะไรนั่นล่ะ เออ ส่วนคำชมของวิไล ดิฉันรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมสำหรับคุณ หากวิไลจะชมแต่ผู้หญิง หญิงสาวตอบอ้อมแอม อ้อ จะประชดผมว่างั้นเถอะ แต่รบกวนเอาคำว่าที่สุดในสามโลกออกสักหน่อยเถอะ ฟังแล้วจะกระจี้ยังไงพิกล เขาว่าพลางกวาดตามองผู้ช่วยสาวอย่างสำรวจ วันนี้ผู้ช่วยของเขารวบผมสูง โชว์ลำคอระหง ที่เขามองแล้วรู้สึกปั่นป่วนในใจอย่างประหลาด จนต้องละสายตาไปมองการแต่งกายของคุ้นตาของเธอแทน หญิงสาวใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาว อย่างที่เธอชอบใส่ประจำ นุ่งกระโปรงยาวกลีบรอบสีน้ำตาล สวมรองเท้าส้นสูงประมาณหนึ่งนิ้วสีน้ำตาลเข้ม คาดเข็มขัดสีเดียวกัน เออ ดิฉันมีอะไรผิดปกติหรือคะ ขวัญบงกชก้มมองตัวเองบ้าง คุณยืนนิ่งๆ ชายหนุ่มสั่ง หญิงสาวยืนนิ่ง เขาก้าวมายืนต่อหน้าเธอ มือซ้ายกอดอก ส่วนข้อศอกขวาวางทับลงบนหลังมือซ้าย แล้วเอามือลูบคาง อย่างคนใช้ความคิด ขอโทษนะ ผมขออนุญาตถอดแว่นตาคุณหน่อย โดยไม่ต้องรอให้เจ้าของแว่นอนุญาต เขาก็ยื่นมือไปถอดแว่นของเธอออก แล้วเพ่งพิศใบหน้าเนียนใส หญิงสาวกระพริบตาถี่ๆ เมื่อแว่นสายตาถูกถอดออก ทำให้เธอมองเห็นสภาพรอบข้างไม่ชัดเจนนัก ในขณะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า เพ่งพิศใบหน้าเกลี้ยงเกลานั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ เขายอมรับว่าผิวของเธอดีจริง ดูเนียนละเอียดเหมือนไม่มีอะไรแตะแต้มอยู่บนใบหน้านั้นสักนิด ถ้าเธอไม่ปกปิดใบหน้าไว้ภายใต้กรอบแว่น เธอก็คงเป็นหญิงสาวที่สวยสะดุดตาที่สุดอย่างที่เขาเคยเห็นเมื่อสองครั้งแรกที่เจอกัน แต่ความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่าเคยเห็นผู้หญิงลักษณะเช่นนี้จากที่ไหนสักแห่งมาก่อน เมื่อคิดเช่นนั้นความทรงจำบางอย่างก็แวบเข้ามาในสมอง ชายหนุ่มสวมแว่นตาให้เธอกลับคืน หญิงสาวขยับแว่นให้เข้าที่ เออ เกิดอะไรขึ้นหรือคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ คุณหันหลังให้ผมและเดินไปที่ประตูนั่นหน่อย เขาสั่ง หญิงสาวทำตาม โอเค คุณเดินกลับมาได้แล้ว ผมจำได้แล้วล่ะว่าเคยเจอคุณที่ไหนมาก่อน ชายหนุ่มว่าเคยเจอดิฉัน หญิงสาวทวนคำ ใช่ ผมคิดมานานแล้วว่าผมต้องเคยเจอคุณตอนที่แต่งตัวแบบนี้ที่ไหนมาก่อนแน่ๆ ตอนนี้ผมจำได้แล้วว่าเคยเห็นคุณที่สถานีรถไฟฟ้า ใช่ค่ะ วันนั้นดิฉันหกล้ม แล้วคุณก็ช่วยหยิบแว่นมาสวมให้ฉัน คุณจำไม่ได้หรือคะ หญิงสาวถาม ไม่ ผมจำไม่ได้ คุณจำผมได้ด้วยเหรอ หญิงสาวพยักหน้า ค่ะ วันนั้นฉันรีบมาก เลยไม่ทันระวัง เธอตอบอ้อมแอม เมื่อนึกถึงเหตุการณ์หลังจากนั้น ที่ทำให้หัวใจเธอสั่นไหวอีกครั้ง เพราะตั้งแต่วันนั้น เธอก็ไม่ได้ข่าวคราวใดๆจากมานพอีก ไม่มีแม้แต่ถ้อยคำที่จะโทรมาขอโทษหรือง้องอน อย่างที่ความรู้สึกบางชั่วขณะของเธอ ยังรู้สึกต้องการในระยะแรกๆ ที่ความสัมพันธ์เพิ่งหักสะบั้น แต่ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันที่เธอได้มาร่วมงานกับเจ้านายคนใหม่ เธอกลับลืมมานพไปแทบสนิท หากเขาไม่รื้อฟื้นเรื่องราววันนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอคงลืมชื่อนั้นไปแล้ว ผมจำได้ว่า วันนั้นผมเลิกงาน แล้วกลับบ้านเร็วกว่าปกติ เลยขึ้นรถไฟฟ้ากลับเพราะกลัวรถติด พอถึงสถานีสามย่าน ก็เห็นคุณพุ่งออกมาจากรถ แล้วหกล้มตรงหน้าผม ซึ่งเดินออกจากตู้ท้ายขบวนกำลังจะไปขึ้นบันไดเลื่อนที่อยู่ตรงหัวขบวนพอดี โธ่เอ๋ย ทำไมคุณไม่บอกผมว่าเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้แล้ว ปล่อยให้ผมคิดอยู่ได้ตั้งนานจนหัวแทบแตก เขาทวนความทรงจำที่ค่อยๆกลับเข้ามา ก็ฉันไม่คิดว่าคุณจะจำไม่ได้นี่คะ และอีกอย่างฉันก็ไม่อยากให้คุณจำได้ด้วยค่ะ น่าขายหน้าจะตาย หญิงสาวว่าเสียงอ้อมแอม ชายหนุ่มผุดยิ้ม เอาน่า ท่าทางหกล้มของคุณดูไม่แย่นักหรอก เขาว่า แต่ผมจำไม่ได้จริงๆ ความจำผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แค่รู้สึกว่าคุ้นๆเท่านั้น ความจำไม่ดี แล้วคุณเป็นศาสตราจารย์ได้ยังไงคะ หญิงสาวทำหน้าเหมือนไม่อยากเชื่อ ผมเป็นคนความจำสั้นมาก เชื่อเถอะ ดังนั้นถ้าคุณทำงานกับผมต้องเข้าใจผมในเรื่องนี้ด้วย ว่าผมจะลืมนั่นลืมนี่บ่อย ที่ผมเป็นศาสตราจารย์ ไม่ใช่เพราะความจำดี แต่เพราะใช้ความเข้าใจในการเรียนเป็นหลัก ผมไม่ถนัดท่องจำ แต่ถนัดจดบันทึก เมื่อต้องใช้งานก็ค่อยเอามาเปิดและนำไปใช้ ดังนั้นผมก็เลยไม่เข้าใจว่าจะท่องจำกันไปทำไม ในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันมีในตำราให้เราค้นคว้าได้อยู่แล้ว สำหรับผมแค่สอนให้เข้าใจหลักการ และนำสิ่งที่อยู่ในตำราไปใช้งานให้เป็นก็เพียงพอแล้ว เขาร่ายยาว ฉันก็เคยมีความคิดเหมือนคุณในบางครั้งตอนขี้เกียจอ่านหนังสือสอบ เธอว่าอย่างนั้น ชายหนุ่มยิ้มมุมปาก แต่คุณมีความจำดีงั้นสิ ถึงได้เรียนจบมาได้เกรดสูงลิ่ว โดยไม่แอนตี้กับการเรียนการสอนแบบนี้ ศาสตราจารย์หนุ่มถาม ค่ะ ผู้ช่วยสาวยอมรับหน้าตาเฉย ไม่มีถ่อมตัวกันเลย เสียงคนเป็นเจ้านายบ่นพึม ก่อนจะเดินไปยังโต๊ะคอมพิวเตอร์ของตัวเองโดยไม่สนใจเธออีก ขวัญบงกชจึงกลับไปนั่งทำงานของเธอต่อ แต่ก็แอบชำเลืองมองคนข้างๆ เธอเห็นเขาจมลึกอยู่กับการทำงานตรงหน้าราวกับไม่มีเธออยู่ตรงนั้นด้วย จึงอดไม่ได้ที่จะแอบพิจารณาใบหน้าหล่อเหลานั้น แม้ว่าวันนี้เขาจะมีท่าทางไม่ค่อยสดชื่นนัก แต่ก็ยังดูดีกว่าใครๆในสายตาเธออยู่ดี แค่คิดว่าเขาดูดีจัง ใบหน้าเนียนก็ร้อนเผาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะละสายตาจากเขามาสนใจกับงานตรงหน้า โดยไม่รู้สักนิดว่าคนข้างๆรู้ถึงการกระทำของเธอตลอดเวลา เขาชำเลืองมองแก้มเสียเรื่อนั้น แล้วจุดยิ้มมุมปาก เสียงเคาะดังรัวที่ประตูห้องหลังจากที่ขวัญบงกชกลับถึงที่พักได้เพียงไม่นาน หญิงสาววางมือจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วเดินไปยังประตู มองที่ตาแมวและเปิดประตูให้คนที่อยู่ด้านนอก ซึ่งคือคนที่เธอคิดไว้ ทำไมมาซะดึกเชียว ยายมา ขวัญบงกชถามเพื่อนเมื่อเห็นว่าเป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าเข้าไปแล้ว ก็ฉันเป็นห่วงแกนะสิ เมื่อวานตอนเย็นมาเคาะตั้งนานก็ไม่อยู่ โทรหาก็ไม่รับสาย วันนี้ฉันก็โทรหาทั้งวัน ศศิมาว่า ก็ฉันเคยบอกแกแล้วไง ว่าได้งานทำแล้ว ช่วงนี้ยุ่งยุ่งนิดหน่อย ฉันต้องทำผลงานให้ดีที่สุด เพราะระยะเวลาทดลองงานแค่เดือนเดียวเท่านั้น ฉันกลัวทำงานได้ไม่ดี ก็เลยปิดเสียงโทรศัพท์ แล้วเข้าใช้อินเทอร์เน็ตเท่าที่จำเป็น ขวัญบงกชอธิบาย เออเออช่างเถอะ ฉันก็แค่ห่วงแกน่ะ อีกอย่างวันนี้พี่นพมาถามหาแกกับฉัน ฉันถามว่าทำไมไม่มาหาแกเอง เห็นบอกว่าไม่กล้า เพราะทำผิดกับแกไว้มาก แต่สิมาว่า ช่างเขาเถอะ ฉันไม่อยากรับรู้เรื่องเขาแล้ว ตอนนี้ฉันขอทำงานให้ดีที่สุด พักเรื่องมีแฟนแต่งงานอะไรนั่นไว้สักพัก ฉันไม่อยากตกงานอีกรอบ เพราะตอนนี้ได้งานที่อยากทำแล้ว ฉันต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุด แล้วงานที่แกว่ามันงานอะไรน่ะ ทำที่ไหน บริษัทอะไร ดูท่าทางแกเอาจริงเอาจังมากผิดปกติ ศศิมาอดสงสัยไม่ได้ ก็งานโปรแกรมเมอร์อย่างเดิมนั่นแหละ เพียงแต่เนื้องานมันท้าทายมากกว่าเดิม โปรแกรมเมอร์สาวตอบ งั้นถ้าฉันบอกว่า พี่ป่วยสั่งมาว่าถ้าแกอยากได้เงินเดือนเพิ่ม เขาจะขึ้นให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แกก็ไม่กลับไปแล้วงั้นสิ ศศิมาถาม ขวัญบงกชพยักหน้าอย่างไม่เสียเวลาคิด เออ เพิ่มอีกเท่าตัวฉันก็ไม่กลับไปแล้ว เธอว่าอย่างนั้น โห อีกเท่าตัวก็ไม่กลับ แสดงว่าที่ใหม่ให้แกเยอะกว่าที่นี่อีกเหรอ ศศิมาทำตาโต แต่คนเป็นเพื่อนส่ายหน้า เปล่า ฉันยังไม่ได้คุยเรื่องเงินเดือนกับเขาเลย ฉันบอกเขาว่าไม่ต้องจ่ายเงินเดือนฉันถ้ายังไม่เห็นผลงาน พูดจบประโยค ศศิมาก็โวยวายลั่น บ้าแล้วยายขวัญ แกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ มีอย่างที่ไหนไปทำงานโดยไม่รู้ว่าตัวเองจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ขวัญบงกชถอนใจก่อนตอบ บางสิ่งบางอย่างก็ไม่สามารถจะใช้เงินเป็นตัววัดได้อย่างเดียวหรอกยายมา ฉันไม่ได้เงินเดือนแค่เดือนเดียวก็คงไม่อดตายหรอก ยังพอมีเงินเก็บ แต่ถ้าฉันผ่านการทดลองงาน ฉันก็จะได้อยู่กับงานที่ฉันรักไปตลอดชีวิต มันคุ้มค่ากว่า หญิงสาวพยายามอธิบาย แล้วถ้าไม่ผ่านล่ะ แกก็เสียเวลาทำงานดีๆไปหนึ่งเดือน ไหนโอกาสที่แกจะได้เงินเดือนเพิ่มจากพี่ป่วยอีก แกลองคิดดีๆนะ ฉันอยากให้แกกลับไปทำงานกับฉันเหมือนเดิม ศศิมาพยายามโน้มน้าว ฉันเข้าใจแก ยายมา แต่ฉันมีเป้าหมายใหม่แล้ว และกำลังจะมุ่งมั่นให้ไปถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ แกอย่าห่วงฉันเลยนะ คิดถึงก็มาหากันที่นี่ ขวัญบงกชพยายามปลอบใจเพื่อน เพราะเธอกับศศิมาแทบไม่เคยแยกจากกันมาตั้งแต่เรียนมัธยม แม้จะเรียนมหาวิทยาลัยคนละสาขา แต่ก็เรียนที่เดียวกัน ตอนทำงานก็ยังได้ทำงานบริษัทเดียวกัน ความผูกพันย่อมมีมากเป็นธรรมดา ก็ตามใจแก งั้นฉันคงต้องไปบอกพี่ป่วยตามตรงว่าแกได้งานใหม่แล้วนะ ศศิมาทำหน้าม้อย ขวัญบงกชพยักหน้า จ้ายายมา เพราะต่อให้ฉันไม่ผ่านการทดลองงานที่นี่ ฉันก็คงไปหางานทำที่ใหม่ เป็นการเปิดโลกทัศน์ตัวเองดูบ้าง โลกทัศน์ใหม่ ทั้งที่ตอนนี้งานหายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรน่ะเหรอ ยายขวัญ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ ว่าจะต้องทำให้ยุ่งยากทำไม แล้วงานที่ใหม่ของแกก็โหดร้ายที่สุด ให้ระยะเวลาทดลองงานแค่เดือนเดียว ที่อื่นเขาให้สามเดือนกันทั้งนั้น เคี้ยวชิบเป๋ง ไหนเงินดงเงินเดือนก็ไม่เอ่ยถึง ฉันไม่เข้าใจว่าแกยอมให้เขาเอาเปรียบได้ยังไงยายขวัญ เอาน่า ฉันเป็นคนเสนอตัวไปทำกับเขาเอง ทั้งที่เขาไม่ได้ประกาศรับพนักงานสักหน่อย เขาให้โอกาสทดลองงานตั้งเดือนหนึ่ง ทั้งๆที่ยังไม่รู้ความสามารถของฉันเลยสักนิดเดียว ก็ถือว่าเขาใจดีมากแล้ว ขวัญบงกชแก้ต่างให้ และบริษัทที่แกว่านั่นทำเกี่ยวกับอะไรอะยายขวัญ บอกฉันหน่อยเถอะ ฟังดูแปลกๆพิกล ไม่ได้เป็นบริษัทหรอก แค่เป็นโครงการอิสระ ยังไม่มีอะไรแน่นอน ขวัญบงกชตอบเพื่อนไปตามตรง โครงการอิสระ ยังไม่มีอะไรแน่นอน แล้วแกก็ยอมทนไปทำงานให้เขา บ้าไปแล้วยายขวัญ บอกฉันมาสิว่าโครงการอิสระอะไรนั่นของแกมันคืออะไร ฉันอยากจะบ้าตาย แกลาออกเลยยายขวัญ เขาหลอกแกหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่อนต่อโลกจริงๆเลย ใครสั่งใครสอนให้แกคิดอะไรบ้าๆแบบนี้ ศศิมาไล่ยาว เป็นโครงการผลิตหุ่นยนต์น่ะ ขวัญบงกชตอบอ้อมแอม ผลิตหุ่นยนต์ คนได้ยินเบิกตากว้าง ผลิตหุ่นยนต์ในประเทศไทยเนี่ยนะ ฉันเคยเห็นแต่เขาผลิตในเยอรมัน ญี่ปุ่นอะไรทำนองนั้น แกโดนหลอกแล้วยายขวัญ ยังยืนยันคำเดิมว่าเพื่อนต้องโดนหลอกเป็นแน่ ขวัญบงกชจึงจำใจต้องเอ่ยถึงความน่าเชื่อถือของผู้เป็นเจ้านาย แกจำศาสตราจารย์กฤษได้ไหมยายมา ที่เขาพูดเรื่องโครงการผลิตหุ่นยนต์ในงานเลี้ยงวันนั้น และฉันก็ขอไปทำงานกับเขา ศาสตราจารย์กฤษ ศศิมาขึ้นเสียงสูง ตาโตเป็นไข่ห่าน ใช่ ขวัญบงกชรับคำเสียงอ่อย ส่วนคนเป็นเพื่อน เปลี่ยนเป็นทำตาเลื่อนลอย จนขวัญบงกชต้องเอามือไปโบกตรงหน้า แกเป็นอะไรไปยายมา ถามอย่างแปลกใจ ที่อยู่ๆ เพื่อนก็ทำเหมือนช็อกไปชั่วขณะ แกบอกว่าแกไปทำงานกับศาสตราจารย์กฤษงั้นเหรอ ตอบใหม่ชัดๆสิ ศศิมาถามย้ำ ขวัญบงกชพยักหน้ายืนยัน ใช่ ฉันทำกับศาสตราจารย์กฤษ แกเป็นอะไรไปหรือเปล่ายายมา ขวัญบงกชตกใจกับท่าทางของเพื่อน ศศิมาทำหน้าเลื่อนลอยหนักขึ้นไปอีก ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบา แกถามเขาสิ รับพนักงานแผนกบัญชีเพิ่มไหม ถามเสร็จก็จินตนาการถึงศาสตราจารย์หนุ่ม ด้วยดวงตาระยิบระยับ ในเวลานี้ไม่สนใจเรื่องเงินดงเงินเดือนอะไรทั้งสิ้น สนใจแต่ดวงหน้าหล่อเหลากระชากใจของเจ้านายเพื่อนเท่านั้น ขวัญบงกชยิ้มขำท่าทางของนักบัญชีสาว ถ้ารู้ว่าบอกชื่อเจ้านายไปแล้ว เพื่อนจะเข้าใจง่ายแบบนี้ เธอคงจะบอกไปตั้งแต่แรก ไม่ต้องเหนื่อยอธิบายให้ยืดยาว
ค่ะจบบทที่สิบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามรับฟัง และเช่นเดิมนะคะ สถานีนี้ที่รักยังมีเล่มจำหน่าย สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจทิพย์ทิวาค่ะ ส่วน อีบุ๊ก สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม และ ไฮเทค ดอท คอม ส่วนเรื่องราวของดอกเตอร์กฤษและหนูขวัญบงกชจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ฝากติดตามรับฟังกันต่อนะคะ และสุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ